ครับผมวันนี้นะครับทางเซลแปะส่งรถลูกค้าคุณสารินีนะครับมหาชัยนะครับ อยู่บ้านโคกภูนะครับ วันนี้ส่งเสร็จถ่ายรูปเสร็จนะครับ เราก็มาปรับผานนะครับพอดีพี่เขาใช้รถยี่ห้ออื่นอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็อยาก นะครับมาใช้จอห์นเดียร์ดูนะครับ ดูว่ากำลังแรงบิดเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็นะครับทางเซลแปะนะครับได้ ลูกค้านะครับเอารถ สี่สิบ แรงนะครับ มาทดลองนะครับ นี่ใครว่าไถนาน้ำไม่ได้นะครับ นี่ครับเป็นนาตมด้วยซ้ำนะครับนี่ครับผม นะครับ วันนี้อันนี้ก็เก็บหัวมุมก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ การวิธีการเก็บหัวมุม นะครับไถ นะครับผมไถเก็บหัวมุมนะครับผม ก่อนที่เราจะไถ ด้านหน้านะครับผม มันสูงโพดบ่ไอ้ ทั้งหน้าบุกิน เฮาหมุนแขนกลางลงอีกบ่ได้บ่ นะครับผานห้านะครับใบยี่สิบสี่นิ้ว นะครับ ร้อนนะครับร้อนแดดร้อนนะครับ วันนี้นะครับผม ก็โอกาสดีนะครับ ปกตินะครับ <laughs> จะฝนตกนะครับ นี่ครับ ลงนาตมนะครับ นาก็ น่าจะเป็นดินทรายนะ ที่ทางเสียแปะดูแล้ว เก็บหัวมุมก่อนครับ นะครับ มือใหม่ นะครับ เราก็ต้องเก็บหัวมุมก่อนนะครับ เก็บหัวมุมไปก่อนนะครับ ตรงนี้ นะครับผม ครับผม นี่ครับพี่ก็ต้องใช้ทักษะนะครับ ในการเลี้ยงผานนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ดินบางทีดินอ่อนดินพรวน ดินร่วนดินซึมนะครับ ถอยมาเก็บงานอีกนี่ครับผม นี่ นี่ครับ จัดไปครับรุ่น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับผานห้านะครับอันนี้ผานห้า ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับไถ กบต่อฟางได้ดีนะครับลงนาน้ำนาต้มนะครับ นะครับก็ทำได้นะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าน้ำหนักก็ค่อนข้างจะดีๆนะครับแบบนี้ นะครับ พี่เขาก็เก็บมุม ก่อนจะถอยหลังนะครับยกผานหลังขึ้นก่อนนะนะครับมือใหม่ นะครับยกผานนะครับหาจังหวะนะครับเก็บมุม นะครับนี่ครับ ก่อนที่จะเริ่มไถแปลงใหญ่นะครับเราต้องเก็บมุมก่อนนะครับเพื่อที่จะ ไถได้ง่ายนะครับไถได้ง่าย นี่ครับถอยสองสามครั้งนะครับผม นี่ครับ กลับคืนครับ ซ้อนคันครับ นะครับ เก็บเสร็จแล้วก็ซ้อนคันคืน นะครับผมตรงนี้ พี่เขายัง เรื่องระบบเกียร์อยู่นะครับปกติจะใส่เป็นสามนะครับ นะครับ เดินหน้าถอยหลังเราใส่สามไปเลยนะครับผมตรงนี้ มาแล้วครับรอบประมาณพันห้าพันหกนะ ถ้าตามที่เสี่ยวแปะอัน ฟังเสียงรถนะครับผมนี้ นะครับ พี่เขาเร่งรอบอยู่ประมาณพันห้าพันหก นี่ครับ มาแล้วครับน่าจะ เอ สาม นะครับ น้ำหนักของเวทนะครับจะช่วยในการ อัตราการฝีของล้อนะครับตรงนี้ กินโพดบ่ ฮะ แม่นนากินน้ำพอบ่ เลิกแน่บ่เลิกแน่ได้นี่ ตั้งตั้งประมาณสอง อันนี้นี่อันนั้นไอ้เลี่ยงนะตั้งตัวนี้ประมาณสอง นะครับ
เท่าไหร่
ดึงตัวนี้ประมาณระดับนี้
ตัวนี้มัน
ประมาณนี้
ตัวนี้
ฮะ
แล้วระดับ C มันไปไหน
มึงอะไร
แล้วระดับ C มันไปไหน
สี่มันลงเลิกโพด
แม่นบ่
เออต้องตั้งไอ้ต้องเบิ่งว่าถ้ามันตื้นโพดเฮาก็ยับขึ้นมาให้มันลงเลิกถ้ามันพอดีถ้าเลิกซ้ำนี่มันเลิกเฮาเลี่ยงนะว่าง่ายๆตัวนี้เป็นเลี่ยงแต่ไอ้บ่ต้องไปโยกนี้ได้ตั้งระดับนี้ล่ะลองไปไถเบิ่ง ถ้ามันบุกินไอ้ก็ค่อยเอาลงเออเอา แต่ว่ายกเวลาเวลานั้นคือยกยกตัวนี้ขึ้นเลยแต่ว่าเฮาตั้งระดับนี้นะ เห็นบ่หาง หางหางมันสั้นเพราะว่าหยังหางมันสั้นเพราะว่าเฮาใส่ดาบ เออเฮาใส่ดาบแล้วเฮายกขึ้นสุดเด้ เออมันมันสุดแล้วมันมันบ่ขึ้นไปอีกนะไปไงเออนะครับไอ้ ลองใช้ดาบ control ระดับสองนะครับ นี่ครับไม่ค่อยเข้า แต่ผ่านหน้าของพี่เขาลงลึกมากเลยครับ ผ่านหน้าลงลึกนะครับ <laughs> ไอ้เพิ่นยังบ่เข้าใจดับอยู่ ไอ้ไอ้มูลมูลตัวไหน ไอ้เฮ็ดแบบไหน
ว่าปล่อยทดสอบปล่อยล่องถิ่มล่องอันนั้นเบิ่งนะ
อันนี้อันนี้มันปล่อยน้ำมันให้
ว่า
ตัวตัวนี้นะเขาปล่อยน้ำมันให้ เออแต่ว่าตัวนี้นะเขาเขาเอิ้นว่าเขาใส่ดับ แต่ถ้าไอ้ใส่ดับปุ๊บไอ้บ่ต้องไปเลี้ยงตัวนี้ก็คือปล่อยให้ตรงเลยบ่ต้องเลี้ยงนะ
ว่า
ก็คือปล่อยไปเลยมันจะมันจะโยกเองแต่ผมเบิ่งนะเขาตัวทางหน้ามันสิกินหลังบ่กิน
แม่นครับ
แม่นบ่ไอ้ก็เลยยกขึ้นยกลงมันก็เลยเป็นเข้าบ่เข้าแม่นบ่
ครับแม่นครับ ครับแม่นครับ
เออนั่นแหละก็คือให้ให้ปรับระดับเดียวเลยก็คือลองไถเบิ่ง นะครับผม
ตอนนี้เอาลงเลย
เอาลงทุนเลยบ่ต้องเลี้ยง
โอ้ครับครับ
เออถ้าไอ้เลี้ยงนี่มันสิกินแน่บ่กินแน่นะเห็นผมเบิ่งไอ้ไอ้ไอ้ยังเลี้ยงแม่นบ่ล่ะเออนอกนอกจากไอ้ยังเลี้ยงไอ้ก็คือใส่ตัวนี้เลยแล้วก็เลี้ยงเอาเออตัวนั้น
ติดติดตามเลย
ปิดเลยแล้วก็เลี้ยงเอา เออแต่ถ้าเราใส่ดับน่ะเฮาตั้งอยู่เนี่ยเอ้ามันคือลงเลิกแม่นบ่เฮาบัดยกขึ้นล่ะมันก็เลยบ่กินแล้วก็กินบ่กินแน่เอออันนี้ลงสุดเลยตัวนี้น่ะลงสุดเลยแล้วเอามาปรับตัวนี้ที่ผมว่าน่ะปรับระดับดินเอา นี่สมมติว่าไอ้ปรับระดับนี้มันมันพอดีแล้วเขาก็ยกขึ้นเลยผ่าน ยกขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปฮอดมุมนั้นเขาก็เอาลงเอาลงปึ๊ก นะครับเอาลงสุดปุ๊บ
ต้องเรียก
เออไปเลยบ่ต้องเลี้ยง นะครับผม
ผมยังไม่เข้าใจดาบอยู่
ฮะ
ผมยังไม่เข้าใจดาบเลย
<laughs> คืออันนี้มันมันบวกกินสมมติว่าไอ้ขี้ไปมันบวกกินไอ้ก็ต้องเลื่อนลงมาให้มันกิน เออแต่ว่าบ่ต้องไปเลี้ยงตัวนี้เลยแต่ถ้ามันกินหลายเขาก็เอาขึ้นเอาขึ้นเออตัวนี้ตัวดับนี่เออ ประมาณนี้แหละที่ผมเบิ่งแต่ว่ามันกินทางหน้าหลายเขาก็ต้องปรับทางหน้าขึ้นลอยอันนี้นะเพราะว่ามันซอยเด้ นี่เขาก็ต้องมาปรับตัวนี้ นี่มันขึ้นโพดนี่นะ
เคยมีเนาะ
อันนี้มันขึ้นโพดไอ้มันกินโพด มันสิบ่คือกันกับรถบ้านเฮา
แต่ว่ามันขี้เมามันได้อยู่แต่ว่า
ขี้เมาถ้าไอ้เอาขึ้นตัวนี้มันมันมันตานทางหน้าแม่นบ่
ครับ
เฮาแห้งแห้งปรับลงมันแห้งกิน
ครับ
แต่ไอ้ไอ้คือปรับที่ละเกี่ยวคือเอาตัวนี้ปรับตัวนี้ถ้าไอ้เอาเคี้ยวออกไปมันสิกินเฉพาะน่ะตัวนี้บ่กิน
เอาตัวนี้ยกขึ้นยกลงเอา
เออ ฮะ
เอาตัวนี้ยกขึ้นยกลงเอาบอก
เออเพราะนั้นเฮาเฮาปรับแค่ตัวนี้ตัวนี้น่ะคือให้มันลอยจังน้อยนี่นี่แต่อันนี้ผมเลียวเบิ่งน่ะตัวนี้สิกินหลายเด้เพราะว่าไอ้ปรับตัวนี้หลายเด้ปรับขึ้นหลาย เอาลองลองถ่ายเบิ่งเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนจังน้อย เดี๋ยวลองลองถ่ายเบิ่งตัวไม้ก็ได้ ใส่ตัวพุ่นก็ได้ใส่ ร้องกลางก็ได้ รอบแรกรอบแรกมันบ่กินบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังนี่ เออซ้ำนี้ล่ะพอดี มันมันบ่กินหลายนะครับผม เดี๋ยวเด้อ นี่ครับผมเพราะว่ามาอีกรอบสองนี่มันสีพอดีเลยได้นี่มันสีพอดีเลยนี่พอดีเลย นี่มันสีพอดีเป๊ะเลยนะครับพี่น้องก็คือว่า ถ้าเฮาเอาด้านหน้ากินเกินไป นะครับด้านหน้ากินเกินไปนะครับจะทำให้เวลามันสาดดินนะครับสาดดินมันสิต้านแล้วทำให้รถมันเป๋นะครับผม นะครับผานแต่ละยี่ห้อมันสิบ่คือกันเราต้องปรับขี้เมาให้มันได้นะครับผมตรงนี้เหมือนที่อ้ายเพิ่นนั่นแหละครับผมตัวนี้นะครับผม นี่ นี่ครับผม แบบแบบ ถ้ามันพอดีเป๊ะนี่คักเลยครับผมบ่ต้องว่าอันนั้นเลยครับนี่ อันนี้เซลแปะเอาทั้งหน้าลอยขึ้นนะครับมันจะพอดีกบเฮาบ่ต้องกังวลว่ามันสิบ่กินนะครับ นี่มันสิเป๊ะเลยนะครับ มันลอยก็ย่าเวลามันไปถือตัวที่ติดลมเนี่ยนะเห็นบ่ นะครับเห็นบ่ หั่นน่ะมึงเนี่ยนะมันสิพอดีสาดเลยครับพี่น้อง มันสิพอดีสาดกบล้อนะครับนี่กบล้อถ้ากินทั้งหน้าหลายมันแห้งสิเปกว่านี้นะครับนี่ครับมันจะพอดี แต่ว่าอันนี้พื้นที่เพิ่นอัน สิโค้งไปไปนี่นะครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่เห็นบ่ นี่ครับผม นี่มันสิเสมอกันนะครับ อ่าวิธีการปรับเลยครับพี่น้อง ปรับอันนี้เซลเปียกับบ่แม่นอันคนขับรถเก่งเด้อที่ออกตัวไปก่อนนะครับเป็นเซลล์นี่ละนะครับได้พอได้แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้นะครับผม นะครับวิธีการปรับก็คือให้ทางหน้ามันลอยขึ้นเพราะว่ามันสิตกร่อง ตกในร่องนี้ปุ๊บมันจะพอดีเป๊ะเลยครับไอตัวทางหน้านะครับนี่ร่องร่องที่อันไถไปนี่ ทางหน้ามันสิมากบพอดีเลยนะครับเพราะว่าล้อหลังนี่มันสิมาตกนี่ร่องนี้มันสิ พอดีเป๊ะเลยเสมอกันเป๊ะนะครับผม นี่ เห็นบ่ห้อยไถกับเมื่อกี้นี่มันมีคือกันเด้ตัวนี้สิเป็นร่องเป็นผู้ดี แต่ว่าทางนั้นบ่เป็นครับเห็นบ่ นะครับ อันนี้ไอ้ไอ้ใส่เกียร์สองแต่ว่าเร่งรอบสูงนะครับ ปกติเราใช้สามนะครับอันนี้เกียร์สองอันนี้ นะครับรถก็เลยเหยียบต้องเหยียบแห้งนะครับผม นี่ครับ แล้วเราต้องเบิ่งรอบรถว่า ใส่ A สามเลยครับแนะนำคือสาม นะครับนี่อันนี้คือเสียงรถมันสีฮาวเสียงรถมันแห้ง นะครับผมตรงนี้ นี่ครับผม ยกผานก็ยกให้สูงๆหน่อยนะเวลาเขาถอย นะครับมันจะถอยวิทนะครับผม นี่เดี๋ยวเด้อเซลแปะสิให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าอ้ายเพิ่นเคยขับยี่ห้ออื่นแต่ว่าลองมาขับจอห์นเดียร์เบิ่งนะการปรับผานนะครับจะบ่คือกันเด้อแนะนำลูกค้าเลยครับ นะครับผม ผู้ใดที่ตั้งผานยังบ่ได้นะครับวิดีโอคอลหาเซลแปะเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเซลแปะนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวสิแนะนำนะครับ นี่ถ้าหนืดเกินไปนะครับเขาก็ซอยนะครับ นี่ครับ นี่ นะครับไอเราไถคลองเก่านะครับเพราะว่าห้องเก่ามัน มันยังบ่ได้ไถเข่านะครับเราลองไถเบิ่ง เหยียบตมเบิ่งนะ เออ ติดบ่ติดเหยียบตมเบิ่ง เมื่อยอยู่บ่เมื่อยอยู่บ่ <laughs> ได้เมื่อยอยู่บ่ได้เลี้ยงอยู่บ่ ได้เลี้ยงอยู่บ่ เออ มันสิพอดีเฮาถ้าเบิ่งตั้งอันดับนะมันสิพอดีเป๊ะแล้วมันสิเป็นร่องเลยได้บัดนี้มันสิบ่แม่นกินไปแบบนี้ได้อ้ายเออ เพราะว่าร่องร่องนี้ไอ้ตกตกร่องแล้วมันสิพอดีเป๊ะเลยได้บัดนี้ สามไปเลย อืมบานี้ เอ สาม นี่ นี่ น่ะ เห็นบ่ครับ อืม มันจีโบเป็นขั้นคู่นะครับมันสิเสมอกันแต่อันนี้ไอเราเอาลงเลือกอะไรเนี่ยครับไถหน้านี่เลือกขนาดผ่านห้า นี่ครับผมนี่ เห็นบ่ นะครับ มันสิพอดีเป๊ะเลยนะครับกบเพราะว่าลงล้อเอ่อล้อด้าน ล้อด้านซ้ายนี่จะลงร่องตัวนี้พอดีเลยเด้อนะครับผมพอดีกบศาสตร์กบพอดีมันจะบ่เป็นคันคู่เขาเรียกว่าคันคูนะครับเป็นคันคู่คือปลูกไอ้ ไม่อย่างเขาเอิ้น ปลูกแตงปลูกอันนี้เนาะครับนี่ครับผม นี่ นะครับผม นี่ครับ ไถ เอ สาม ครับไอ้เราเลี้ยงอยู่รอบพันหานะครับ พันสี่พันหานี่ครับเบิ่งฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้ค่อยเลี้ยงนะถ้าถ้าเอาตามที่เซลแปะได้ตั้งให้นะครับ ก็คือ สามระดับสามของดับ control เด้อสามกับสองนี่ละประมาณนี้ครับบ่ต้องเอาขึ้นหนึ่งหนึ่งคือไถบ่เข่านะครับนี่ครับ นี่อ้ายเราลองเบิ่งนี่ งัวเพิ่นสิบ่ได้กินยาแล้วบ้านนี้ <laughs> ไถจนหมดแล้ว เออ ไปนี่ครับยกขึ้นนี่ครับดับก็ยังอยู่เหมือนเดิมถ้าเราตั้งดับนะ นะครับยังอยู่คือเก่านะครับดับ control สำคัญกับกุญแจเลื่อนเด้อพี่น้องนะครับติดติดมาตลอดนะครับผม สำคัญไปใส่มาใส่ตั้งผานตั้งหยัง นี่ปูนเป็นตมขนาดเลยนี่ ปูน มา เออ <laughs> เป็นจังได <laughs> เออใส่ดาบมันม่วนมันบ่ต้องเมื่อย ถ้าใส่ดาบถึกนะมันมุมันบ่ต้องเมื่อยนะไอ้ ถ้าเฮาว่าเออซ้ำนี่เอากินซ้ำนี่บ่เลิกหลายเป็นนี่นะ นี่ พี่เขาก็มาเก็บงานแบบนี้แหละครับนี่ครับไถ นะครับผมนี่ผ่านห้ายี่สิบสี่นิ้วนาซา เนี่ยครับนี่คลองไถก็ยังคดคดเบี้ยวๆนะครับขึ้นอยู่กับคนขับด้วย <laughs> นี่ เอา สุดเลยไป ปล่อยไปทีเดียวโลด ใส่สามไอ้อย่าใส่สองมันรถมันหนืดโพดนั่นละ นี่ครับมันจะไม่เป็นร่องนะครับนี่ถ้าเรารู้จักกบ ได้ดีนะครับนี่ นี่ครับนี่ เห็นบ่ นะครับ มือใหม่มือใหม่หัดขับจอห์นเดียครับ นี่ครับผม นี่ นะครับผม ถ้าเอาด้านหลังลงอีกนิดนึงนะพอดีเลยครับพี่น้องเอาด้านหลังลงอีกนิดนึงนะครับ พอดีเลยมันสิบปี นะครับผม อืมอันนี้โค้งเลย <laughs> นะครับดีครับไม่เป็นคันคูเด้อพี่น้อง นี่ครับมันบ่เป็นคันคูนะครับผมเสมอกันนะครับผม อืม ส่วนมากเซลแปะตั้งผานนี่มันต้องเป็น อ่าผานขี้เมาต้องกวบค่ำนะคว่ำไว้นะครับผม นะครับ ถ้าตั้งนี่มันสิส่วนมากมันสิเป นะครับผม ครับผมผู้ใดสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับอย่าลืมคิดถึงเซลแปะเด้อนะครับ เอ ซี Tractor จอห์นเดียร์บ้านดุงนะครับ เบอร์โทรก็คือเก่านะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม แปด หนึ่ง นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ